ขอบคุณครับ
ยังครับยังยังโอ้โห
สักหนึ่งสักหนึ่งกลุ่มหนึ่งกลุ่ม
ผมว่าต้อง comedy
อ่ะพี่ป้อนพูดถึงโปรเจกต์นี้ครับ
หนึ่งกลุ่ม ครับ
ครับ
ให้ใครให้ใคร
พี่ป้อนเลยครับพี่ป้อน
อ้าวตียังอยู่เหรอเราอ่ะ
แหมอยู่ตั้งนานแล้วพี่ป้อน มาตั้งแต่ยังไม่ปักธูป
อ๋อเหรอโอ้โหพอปักธูปปุ๊บมาเลย
ใช่มาทำพี่ป้อนโปรเจกต์นี้เป็นไงบ้างครับ
เรียกตามธูปนั่นเองโอ้ ครับก็ดีใจนะครับที่ได้มีโปรเจกต์นี้ครับก็เออเป็นละคร family นะครับเป็นเป็น family ที่มีความครบรสของละครทุ่มหนึ่งของเราครับมีทั้งความทรงจำมีความรักเอ่อมีเอ่อ generation นะครับทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เอ่อรุ่นเด็กนะครับจริงๆแล้วเนี่ย บ้านเรา family อ่ะ มันต้องอยู่รวมกันให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็ลูกๆสมัยนี้เนี่ย คนแยกบ้านกันเยอะนะครับ family ใหญ่ไม่ค่อยมีความผูกพันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ใจที่เราคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเราอยากให้ family ที่เคยเป็นที่เคยมีที่เคยงดงามเนี่ยได้ได้ได้กลับมาอยู่ด้วยกันนั่นคือความตั้งใจเริ่มแรกนะครับแล้วก็ได้ partner ที่ดีนะครับก็คือบิ๊กซีนะครับมาช่วยช่วยกันนะครับดังนั้นเนี่ยจากตัว เนื้อเรื่องนะครับที่ดี อย่างที่ว่านะครับแล้วก็มีทีมเขียนบทที่ที่ดีมากๆของของเราอยู่แล้วในช่องวันนะครับแล้วก็มี partner ที่ดีนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าในการที่จะทำให้ generation เอ่อ Gen Y Gen Z เนี่ย แล้วก็ Gen X เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยทำยังไงดีเราหา Gen Z นะครับก็เลยเป็นน้องเอ่อ เหล่านี้นะครับจาก Big C Super Girl สี่คนที่เป็นตัวแทนของ Gen Z ในใน Family นะครับไม่ได้หมายความว่า Gen Z Gen X Gen Y อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับมันมันคือความต่างนั้นเนี่ยต้องอยู่ด้วยกันให้ได้แล้วก็เราก็ดีใจที่ได้น้องๆจากเอ่อ Big C มามาในโปรเจกต์นี้นะครับแล้วก็นักแสดง ที่ เอ่อ มีเสน่ห์
อ๋อ ป่าคิดนานมากเลย
โอเค เล่นเก่งนะครับนะครับแม่ๆนะครับแล้วก็ นักแสดงแม่เหล็กทั้งหลายแล้วก็ยังมีหลายคนที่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 อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับก็เป็นความภูมิใจดีใจแล้วก็ภูมิใจนำเสนอเรื่องนี้มากๆในขณะที่เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ เอ่อเอ่อผู้คนก็ยัง กังวลอยู่กับความเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นของประเทศก็ดีของครัวเรือนต่างๆก็ดีการมีคอนเทนต์ดีๆชื่นชูใจผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับทุกๆคนในสถานการณ์ตอนนี้ครับขอบคุณครับ
ครับเริ่มจาก gen ไหนก่อน
เอา gen ไหนก่อน เอาเอา gen เอา gen เอา gen คุณแม่ก่อน
เจนคุณแม่
gen แรกก่อนคุณแม่ มาทางนี้ทางนี้ มาทางนี้นี่ทางนี้
เอาเอาฟ้า gen เอาฟ้า
มาทางนี้นี่เอาพ่อตามมาด้วยพ่อ
วัยรุ่น
พ่อตามมาด้วยอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ฉันด้วยเหรอเจน
อ่าใช่
ลองลงมา
โอ้โหแจมนี่มาแจม
อันนี้ baby boom อ๋อใช่
มาด้วยมาด้วย
จริงๆ baby boom X Y C Z
โอ้
มีครบเลยมี baby boom แล้วก็ X
ครับ
นะครับอ่ะอันนี้น่าจะ Y
No ค่ะ หนู Gen Z ค่ะ
Y เรา Y ไหม
Gen Z ครับ
นี่เหรอเราอ๋ออันนี้มี Y
เอ้า baby boom อีกคนนึงอยู่
มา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 อันนี้ครับเรียง gen ครับเรียง gen
เดี๋ยวระวัง
เรียง gen
เรียง gen
อยู่ตรงนี้ถูกแล้วครับ
อา gen นี้เป็นไงบ้างครับกับซีรีส์แนวแบบว่าครอบครัวอะไรเงี้ยอารมณ์ดาวอายุเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ ความสุขต้องขอบคุณช่องวันด้วยที่ให้โอกาส อ่าสวสูงวัยอย่างเราได้ทำงาน งานคือพลังแห่งชีวิต งานคือทำให้ชีวิตเรามันฟูฟ่อง รู้ว่าตัวเองยังมีคุณค่า ยังมีคนแบบว่าเรียกใช้งานอยู่ แค่แบบรุ่งขึ้นจะไปถ่ายละคร มันก็กระชุ่มกระชวยแล้ว พอมาถึงกองทุกอย่างก็เติมเต็มความสุขให้เราในเต็มวันวันนั้น แล้วก็มีพลังกลับไปเต็มเลย แล้วก็ให้เราได้มีมีอ่าพลังในในทุกวันต่อๆไป คือเป็นคนรักการทำงาน และการทำงานมันคือความสุขมากๆในชีวิต ก็ต้องขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสค่ะ
เช่นกันค่ะ ก็ขอบคุณที่ยังให้โอกาส ยังไม่คิดว่าเราเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่ทงควรจะเกษียณอยู่บ้านแล้ว เรายังมีดีอีกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นดูเราไปเรื่อย
เรายังมีดีอีกเยอะ
แต่แต่เชื่อว่าว่าแม่แบบชื่นชอบการทำงานละครและแม่มาผิดวันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
มาผิดวันค่ะ
ใช่ค่ะๆเขาถ่ายเขาถ่ายอยู่บางปูค่ะ
มาวันที่เขาไม่ถ่าย แล้วขับรถไปเองค่ะ แม่เล่าเลยค่ะ
โอ้โหเหตุเหตุ
รักงานอะไรรักงานอะไรขนาดนั้น
รักงาน
เหตุเกิดเมื่อไม่กี่วันมานี้เองคือไปจำอยู่นั่นแหละว่าวันจันทร์คือวันที่สี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ใช่วันจันทร์คือวันที่สาม
ใช่
ขับเข้าไปที่สตูดิโอแอคเขาบอกว่ารปภบอกว่าเออมาถ่ายเรื่องอะไรบอก
ค่ะ
ตามหารักที่เธอลืม
รปภบอกว่าไม่มีค่ะ
ไม่แล้วแล้วแม่บอกงี้ด้วย ดวงดาวจารุจินดาไง เขาบอกวันนี้ถ่ายจะเป็นต่อ
เถียงไหมคะเถียงเถียงไหมคะเถียง
งง
เถียง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เปิด
ไม่มี
วันที่สี่เขาบอกวันนี้วันที่สามก็ไม่ใช่วันที่สี่ขับรถกลับบ้าน
แต่ตามหารักเขาก็ถ่ายนะคะ แต่เขาถ่ายอยู่บางปูค่ะเขาถ่ายถ่าย
ถ่ายคนละที่
เขาถ่ายคนนี้
แต่แต่คนนี้ไป
คนนี้ไปอีกที่หนึง
ครับนอกนอกจากเจนนี้ขยันทำงานแล้วยังสายตาไม่ดีด้วยจำวันผิด
อย่างอย่างเรื่องนี้เป็นไงบ้างคะใน part ของตัวละครที่เราได้ทำของคุณแม่ทั้งสอง
ของคุณแม่ทั้งสองอ๋อจริงๆตอนแรกก็เป็นเหมือนกับเป็นศัตรูกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นย่านี่เป็นยายค่ะ แล้วก็ต่างคนต่างรักครอบครัวรักลูกหลานอะไรเงี้ยแต่เราก็โดนตัวตัวโกงตัวโกงตัวนิสัยนิสัยไม่ดี
ชี้เลยเหรอครับ
ตัวนิสัยไม่ดีอะ
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะคะ
ทำให้มีเรื่องมีราวที่แบบว่าเข้มข้นสนุกสนานเลยเกิดขึ้น จริง ๆ ถ้าเขาไม่มีเขาเนี่ยเราก็อยู่กันอย่างราบเรียบมีแต่ความสุข มันจืดชืดเนาะต้องมีเขาอะดีแล้ว
ครบรถค่ะครบรถ
ครบรถ
อันนี้ก็ต้องไปติดตามกันดูว่าระหว่างดวงดาวกับทัศวรรณมันจะมีฉากที่ปะทะจากเพื่อนรัก
กลายเป็นหักเหลี่ยมโหด
กลายเป็นแบบ
หักเหลี่ยมโหด
อย่างนี้หรือเปล่า เอาไปติดตามดูกันค่ะ on air แล้วนะคะวันที่ สิบเอ็ด นะ
ได้ดู
หนึ่งทุ่มตรงฝากด้วยค่ะ เต็มที่
เต็มที่ครับ
ได้เจอหลายรุ่นเลยค่ะ
ต่อไป gen ไหนครับพี่ป้อนอ่ะขอบคุณ gen
อ่ะอ่ะ gen gen อะไรเราอ่ะพี่กัปตัน
Gen X ครับ
เชิญเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
ไม่เป็นไร
เธอ
เอาไม่ได้ไม่ได้
นี่อันนี้เป็น gen gen X ผมไม่เอาผมเป็น
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ต้องบอกว่าขอบคุณเรื่องนี้มากนะครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้กลับเป็น สิบสี่ อีกครั้งหนึ่ง มันเรื่องราวมันมันอุ้ยกุ๊กกิ๊กสนุกสนานครบรสดราม่ารู้สึกว่าใช้พลังกลับไปเหมือนตอนอายุประมาณ สิบแปด ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า
ในเรื่องคุณเมาค่ะ
โดยรวมใช้พลังเยอะมากนะแต่ว่าโดยรวมอย่างที่พี่ป้อนบอกครับว่าเป็นการรวมรุ่นทุกรุ่นเลย แล้วก็ขาดไม่ได้แม้แต่รุ่นเดียวนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าเศรษฐกิจสังคมจะเป็นยังไงนะครับ แต่วงการบันเทิงวงการทีวีวงการละครขาดพวกเราไม่ได้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ไม่ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูพวกเราแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะดีขึ้น
ถูกต้องค่ะ
ครับอ่าเจนไหนต่อไปครับ
อ่า gen gen อ่า gen เด็กมาเด็กมา
เด็กครับ
ไม่ร้ายค่ะค่ะไม่ร้ายพี่อ๋อมก็ฮะ
อ๋อ
นิดนึงนิดนึง
เออแม่คุณแม่ต้องพูดก่อน
แม่เป็นคนดี
แม่เป็นคนดี
ปากไหมครับหรือว่ายังไง
เล่เป็นคนนิสัยเหมือนที่แม่บอก
มาถึงที่ใจมัน
เหมือนที่แม่ว่าเมื่อกี้
ไม่ชัดเจนเหรอ
ยังไม่ชัดอีกเหรอคะ
คืออะไรตัวจริงหรือในบท
เอาตัวจริงก็แรงกว่าในบท
สังเกตสีปากสิคะแดงอยู่คนเดียว
ชอบมีวางแผนตลอดแล้วเราก็เป็นแบบเกิดทำให้เกิดเรื่องราวค่ะ ใช่อย่างที่แม่ว่า แล้วก็จริง ๆ แล้วกับ
สร้างเรื่อง
สร้างเรื่อง อันนี้คือลูกเรา แต่ว่าต่อไปจะไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวต้องคอยติดตามชม แต่ว่านี่คือผัวเราในเรื่องผัวไม่ไม่รักเราเลยเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ตีกันทุกวัน
ไม่ดูตัวเองเลย
เนี่ย
ไอ้ยังมาหัว
เหมือนเลยอ่ะอย่างนี้เลยในละครอย่างนี้เลย
ในเรื่องเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
พูดอะไรก็ช่วยดูตัวเองหน่อย
สินเสมอกันด้วยค่ะ
มานี่เลยค่ะ
ไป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 
ไป
ครับสวัสดีครับ
เอาเข้าไปมา
มาเลยมาเลยเราเราออก
เริ่มจาก
อ่ะเบส
ค่ะเป็นไงเรื่องนี้ เรื่องนี้คือเราตามหาพ่อไหมเรารวยหรือยังเพราะว่าตั้งแต่ในช่องวันมาเราตามหาพ่อเรา
เออ
ก็เล่นมาหกเรื่องก็ตามทุกเรื่อง
เราไปเดินเอ็มโพเรียมหรือยังในเรื่องนี้ได้เดินมั้ยบิ๊กซีไปเดินไหมหรือว่ายังไงไปเดินไหม
ก็ก็เออเดินได้ได้เย็นๆขึ้นมาหน่อยก็คืออยู่บิ๊กซีค่ะ
ภูมิใจไหมได้เดินในห้างบ้าง
ภูมิใจมากปกติก็จะอยู่เป็นเอ่อตึกก่อสร้างอยู่
สายงาน
ใช่อยู่แบบช่วยตำรวจตามหาจับงูเป็นกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ย
ตามหาพ่อไหมเรื่องนี้
เรื่องเรื่องแม่นี่ไม่เหมือนกัน ปกติตามหาแม่ เรื่องนี้หนูตามหาพ่อนะหนูเปลี่ยน
เอาจริงเหรอ
เอาหนูเปลี่ยนนะ
เรื่องนี้จริงเหรอ
จริง
ตามอีกแล้วเหรอ
แต่ตามหาพ่อไง
ตามมาหกเรื่องเลยนะ
หนูเปลี่ยน เพราะว่าเรื่องก่อนๆตามหาแม่
เออรวยไหมรวยไหมเรื่องนี้รวยไหม
ก็ก็มีบ้างมีอยู่
รวยไหมพูดเลยพี่ป้อนอยู่พูดสิ
รวย
ไงรวยสิตอนจบอ่ะ
ไปยี่สิบตอนที่เหลือจน
รวยคนแต่แต่งตัวดี
อ๋อ
อยู่
เขาเน้นให้หนูรวยตอนจบ ตอนจบแบบเบรกสุดท้ายด้วยนะ
เป็นไงบ้างเรื่องนี้เราน่าสงสารแค่ไหน
น่าสงสารแค่ไหนจริง ๆ ก็เอ่อจริง ๆ มันก็คล้ายๆ แบบที่เคยเล่นมา แต่ว่ามันแปลกใหม่คือตรงว่าเราอะตามหาความจริงซะมากกว่าว่าแบบใครทำร้ายพ่อกับแม่เราอะไรเงี้ยคือหาหลักฐานอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ปกติก็คือเหมือนเราจะตามบุคคลเลยว่าคนนี้ใช่แม่เราไหมคนนี้ใช่แม่เราไหมแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือเราเหมือนพิสูจน์ความจริงอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็ต้องตามหลายอย่าง ไม่ใช่แค่ตามหาพ่อกับแม่ ตามโจรด้วย ว่าใช่หรือเปล่าเนี้ย
เก่งจริง
เก่งมาก
ตามเก่ง
ได้ทุกแนว
ตามจนเจอผู้ชาย
ตามหาผู้ชายนั่นเองตอนจบ
ทำเป็นตามหาพ่อแม่
บอกเลยนะ
แล้วหยุดเลย
ถ้าไม่มีผู้ชายไม่ตาม
เห
เหนื่อย
หรือว่าในตัวจริง
มันก็เหมือนกันนั่นแหละเขาก็เห็นเราเป็นไงเขาเขียนบทมาให้เราเป็นแบบนั้น
ตัดยากเลยจะรู้ว่าอันไหนตัวจริงอันไหนพูดถึงละคร
มันเหมือนกันพี่ป้อนเขาดูแล้วว่าเนี่ยเหมาะเหมาะที่ต้องมีผู้ชายด้วย เพราะว่าถ้ามีผู้ชายไม่ทำนอนอยู่บ้านดีกว่า
ถึงว่าแหละ
พอมีผู้ชายปุ๊บขยันตามเลย
เออ
จริง
เราเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่เป็นไงบ้าง
ครับครับก็คุณแม่ก็น่ารักดีครับตีกันทั้งวัน น่ารักดี แล้วก็ผมก็เหมือนจะได้พ่อมาจูบพอมาเจอกับนางเอกก็เหมือนมันคู่กัดกันด้วย ตอนแรก ๆ แต่หลังจากเขาตามเรื่อยๆก็นั่นแหละครับ มันก็เริ่มแบบ
เขาบอกว่าเวลาผู้ชายด่าไปว่าผู้ชายมีใจ
อะไรยังไง เขาก็ใช่เขาจะประมาณนี้เลย อยู่ในเรื่องก็จะประมาณอย่างเงี้ยอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่ออกผู้ชายด่าแล้วมีใจ
ใช่เขาทำเป็นตึงไปงั้นแหละลึกๆในใจเขาอะ
เดี๋ยวจะบอกคนที่มาจีบ
ขาดเราไม่ได้
อีสัส
เออ
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติเด็กช่องด้วย
เออว่ะ อุ้ยนี่เปิดเข้าไปใน inbox ก็ด่าเต็มไปหมดเลยนะแล้วเขาก็จะจีบนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าเรื่องละครก่อน
อ่ะ อ่ะพ่อพ่อกับเป็นลูกพ่อลูกแม่ ลูกพ่อลูกแม่ก็น่ารักครับ พ่อกับแม่ก็โอ้คนละคนละขั้วกันเลย คนละขั้วกันเลยแม่แม่นิสัยดีมาก ในมุมของผมนะ แต่ในมุมคนอื่นผมไม่รู้ ส่วนคุณพ่อก็ ก็ อบอุ่นขี้เมาครับ
แต่จริงๆหนูอะขนาดหนูขนาดหนูเป็นนางเอกอะหนูก็ทีมพี่อ๋อมนะคะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มรดกมันสำคัญนะ เงินมันสำคัญนะคะ
อันนี้ inner จริงด้วย
เขารวย
เออ
ต้องไปดูในละคร
พ่อรวยพ่อรวย
เขาจะมีแย่งมรดกกันอะไรเงี้ยใจเราอะคืออยู่ฝั่งพี่อ๋อมมาก ตัวจริงนะตัวจริง
อืม
จริงแม่เราต้องไม่ได้ดิเงินมันสำคัญ
เออมันจะมีคนอย่างนี้อยู่อ่ะ เออ
แป๊บนึงจบแล้วตามหาแม่เจอแล้ว
คิวหน้ามันต้องมาเรียกพ่อนะ
เออ เป็นไงล่ะ
เรียกพ่อนะ
อ่ะ
ก็แบบลุ้นเป็นเคมีใหม่ๆเออ
จริงๆ บ้านผมมันชุลมุนมากครับมันแบบอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด คนนั้นคนนี้ตามนั่นตามนี่ผมก็ต้อง
เขาถามว่าเราอะเคมีใหม่หรือเปล่า
ก็
พี่ช่วยช่วยคิมิโนโตะกับหนูหน่อย ว่าเราอะจิ้นกันขนาดไหน
เบี่ยงไม่ได้เลย ก็
จิ้นไหม
เบสเบสเบสเหรอ
เป็นไงเป็นไงนางเอกเป็นไง
นางเอก
ไม่มองตาหนูเลย
ไม่แจมพูด
ไม่พี่คือเป็นอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะ ตัวจริงอ่ะอย่างนี้แหละ ตัวจริงก็แบบกระนุ่งกระนิ่งพี่แบบคิมิโนโตะหน่อย พอให้เล่น แบบบางครั้งให้เล่นกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งมันมีอยู่ฉากหนึ่งแบบ ผมแบบแค่หันไปเฉยๆอ่ะนางเอาหน้าหนีอย่างเงี้ย
ห่วงตัวเหรอ
เออห่วงตัวซะงั้น
character หรือเปล่า
ผมอุตส่าห์เล่นแล้วเล่นแล้วไม่บอกอ่ะนะ
มีใจปะนอกบทนอกบทนะ คุณนอกบท คุณเข้ามาใกล้ผม
มันก็อยากคิมิโนโตะบ้างใน
ผมก็ต้องออก
อ่ะแล้วถ้า
คุณนอกบทนะ
อ่ะแล้วถ้าเป็นหนังกล้องอ่ะ
หลังกล้องอ่ะ
มาเลย
เก่งเก่ง
ชมอะไรอ่ะ
เก่งจังเลย ก็มีมีผมว่าก็เป็นเป็นเคมีแปลกๆดีครับ ที่
เคมีแปลก
เคมีแปลกๆใหม่ๆ
ว่าหัวไงเคมีแปลกใหม่
แปลกใหม่ เพราะเราเราก็ไม่เคยแบบว่าแบบรุนแรงใส่นางเอกแบบขนาดนี้ไง แล้วนางเอกก็ชอบด้วยไง พอเขาชอบเราก็เริ่มใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีแบบเหตุการณ์ที่ทำให้เราแบบเอ๊ะอะอะไรคิมิโนโตะกันบ้าง
คือมันมือ
มันครับ สู้มือดี
อ่ะพี่ก้อง
ครับผมครับเรื่องนี้เป็นอ่าเป็นเหมือนผู้จัดการสาขาครับผมเป็นเพื่อนกับ
ครับ
ภาคินครับผมคอยตรวจตาความเรียบร้อยในสาขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
ตรวจไปตรวจตรวจมาไปเจอเด็ก
เออเด็ก เออพี่ชอบเด็ก อยู่ไหนอยู่ไหน
เทปแล้วนะ ตาหวานตลอด ก็เลยพี่อยากรู้ว่าเฮ้ยก้องทำไมตาหวานขนาดนั้น
ไม่พี่ป้อนถ้าเปิดมาเมื่อกี้ที่โปรยมานาทีแรกเป็นละครครอบครัวไม่ใช่แล้วนะ เดี๋ยวเริ่มเปลี่ยนนะ
นี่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 
อ่ะพี่ก้องแนะนำทั้งสี่สาวมันจะเด็กยังไง พี่พี่ก้องมีการก็ได้ แนะนำก่อนแนะนำก่อนเป็นไงบ้าง ตัวเด็กเหรอ
ตัวเด็ก
อ่ะเป็นไงบ้างพี่ก้องแนะนำอ่ะ
ครับก็อ่าน้องแพนเค้กครับผู้น้องแพนเค้กอ่าในเรื่องก็ก็เป็นผู้จัดการแล้วก็อ่าดูแลสาขาอะไรเงี้ยครับ
แบบทำงานด้วยกัน
ใช่
แล้วก็แบบว่ามี moment หวานๆน่ารักน่ารักค่ะ ใช่เพราะว่าเนื้อเรื่องเรามันตึงเครียดเนาะเราต้องแบบมีความหวานๆกุ้งกิ้งกันบ้างคู่แบบพระเอกนางเอกเขาก็แบบว่าตบตีกันไปแล้วเราก็เลยมาแบบมาแบบ soft
หวาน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 ๆครับผม
นี่คนนี้เขาก็มีคู่นะคะ
ใช่มาค่ะ
อ๋อ
วันนี้
ลำเพลิน
สบายมีลำเพลิน
ไม่จริงๆลำเพลินบอกว่าเออแบบว่า
ไม่อยากขึ้น
หูชาแล้ววันนี้ไปรักษาหูหน่อยเพราะพูดเยอะ
บทหรือเปล่าตามบท
ตะโกน
แล้วตัวจริงตัวจริงเป็นไง
พูดเยอะไหม
ก็ไม่ตอบ
เยอะกว่าบทค่ะ
อย่างหนูชื่ออะไรลูกคนแรก
อ่ะแก้ม
เล่นเป็นอะไรคะลูก
แก้มเป็น
เป็นเพื่อนเบสเบส
จ๋าไม่ค่ะพี่สาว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 อะไรเราเจนเดียวกัน
ไม่ใช่เขาถามว่า
แค่แนะนำเป็นเพื่อนแค่ไม่ยืนข้างไม่ได้พูดยืนข้างเบสพูดกับเขา
เอามาเอามาประกอบให้รู้ว่าเป็นเพื่อน
เออเป็นไงบ้างเพื่อนเราเป็นไงบ้างเพื่อนเรา
เอาไม่พูดไม่ใช่เหรอ
พูดพูดพูด
โอเคพูดพูดพูดอันนี้คือเป็นเป็น
แนะนำแนะนำ
อ่ะแนะนำแนะนำทีละคนแนะนำ
ชื่ออะไรคะ
อ่ะไปใช่
เธอก็ต้องบอกดิว่าเขาชื่ออะไร
เบสไปเลยไปเลยไปเลยไม่อยากจะเบสกูถามแค่ว่าชื่ออะไรให้มันแนะนำ
เออเพื่อนคนไหนเป็นแก๊งเพื่อน
เพื่อนหนู นี่คือแก๊งเพื่อนหนูแก๊งเพื่อนหนู ในเรื่องก็คือชื่อ
มาลี
ชื่อมาลี
ก็บอกเขาไปว่าจำไม่ได้
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าทุกในเนี้ยคือเพื่อนเราที่เนี่ยแก้มบุ๋มมาเนี่ยคือแก้มบุ๋มมามาจากเกาะสีชังด้วยกันนี่ก็อยู่เกาะสีชังจะมีสามคนนี้ที่อยู่เกาะสีชัง
คนนี้ชื่ออะไร
ในเรื่องเหรอ
ในเรื่องในเรื่องเอาในเรื่องก็ได้
ไข่มุกโอ้ย
รู้ป่าวว่าที่กระซิบกันมันเข้าใหม่ด้วยรู้ไหม
อ่ะคือจะมีสามคนที่มาจากเกาะสีชัง ก็คือมาช่วยนางเอกตามหาพ่อเนี่ยแหละ ซึ่งเป็นเพื่อนที่ดีมากนะคะ ไม่ใช่เรื่องของเขาเลย แต่ช่วยสุดชีวิต ใช่ แล้วก็จะมีอันนี้น้องก็น้องแพนเค้กกับน้อง ชื่ออะไรนะในเรื่อง
มาลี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 
น้องแพนเค้กกับน้องมะลิเอ๊ะ
ไม่ใช่
น้องพลอยใสกับน้องมะลิ จะเป็นพนักงานอยู่ในบิ๊กซี และนางเอกเนี่ยก็คือมาจากเกาะสีชังก็ไม่มีงานทำบังเอิญบังเอิญบังเอิญจริงๆ เราก็แบบว่าได้เจอเอ้ยพนักงานบิ๊กซีเอ้ยบิ๊กซีสาขาเนี้ยพ่อเราอยู่ที่นี่พอดีเขารับสมัครพนักงานไหมนะเขาก็ใจดีพาเราเข้าไป ใช้เส้นสายอะไรไม่รู้ได้เข้าไปเลย
โอ้มีเส้นสายอยู่ค่ะ
ใช่ต้องไปติดตามดู
ใจมากเนื้อเรื่องอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
เรื่องมีสาระสาระ
เขาไม่ดูมั้งจะไปบอกหมดขนาดนั้น
อ้าวพี่ให้เล่าให้ฟังไม่ใช่เหรอ
เอานิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวสปอนเซอร์ได้แล้วยงแล้วยงแล้ว
เอาหมดเวลาไปไป
เอาเหลือ
เด็กเด็กเด็กสาวสาวอ่ะเด็กๆเด็ก
เด็ก
ใช่ก็จะบอกแบบว่าสำหรับพวกเราสี่คนเนาะก็คือตื่นเต้นกันมากๆค่ะ คือแบบว่าเราก็มีไปแบบเวิร์กช็อปแบบการแสดงอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็แบบว่าตอนเข้าฉากจริงๆเราก็ได้เจอกับพี่ๆอย่างหนูก็จะมีแบบเจอพี่หยากับพี่ก้องค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออพี่ๆเขาแบบช่วยสอนมากๆเลย ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากค่ะ
ส่วนหนูก็ดูแลยายชื่นเนาะยายชื่นก็โอ้โหบอกเลยว่า มีอะไรใหม่ๆ ทุกฉากหนูกล้าพูดเลยเพราะว่าจะเป็นการแสดงที่แบบว่าคาดไม่ถึงในบางที ด้วยความที่เราเล่นกับไอโยเขาจะแบบว่ามีความเป็นแบบตัวตึงในวงการแต่ก็รู้สึกว่าสนุกค่ะได้รับอะไรใหม่ ๆ สนุกมากๆ
ตัวตึงเหรอ
อโยเนี่ยด้านไหน
จริงๆสนุกค่ะสนุกมากๆเลย
อ่ะแล้วสองคนนี้ล่ะ
อ่ะ
สนุกก็จะเป็นแคชเชียร์ที่สวยที่สุดในบิ๊กซีค่ะ อันนี้ไม่ได้พูดเองนะคะในบทเขาบอกค่ะในบทเขาบอกมาใช่ก็คือเป็นเหมือนอินฟลูเอนเซอร์ของบิ๊กซีอะไรอย่างงี้ใช่แล้วเราก็มาเจอกับเพื่อนๆ เจอพี่เบสเจอแบบว่าเออแก้มบุ๋มอะไรอย่างงี้ใช่แล้วก็มาช่วยทำภารกิจตามหาพ่อเขากันใช่ค่ะ
เอ่อค่ะ ก็เป็นเพื่อนของขวัญเนตรค่ะ ก็คือตามตั้งแต่เกาะสีชังยันกรุงเทพยันจบเรื่องก็ยังตามอยู่
แต่เราก็ได้ผู้ชาย
อ่า
มาแบบว่ามาแบบงง
แก๊งเพื่อนกัน
แก๊งแก๊งหนูได้ผู้ชายทุกคน ไม่งั้นไม่งั้นอยู่แก๊งหนูไม่ได้
หนูไม่มีคนเดียว
อินฟลูเอนเซอร์
แป๊บนึงเราไม่ควรจะมาคุยเรื่องผู้ชายตรงนี้
ไม่สองคนนี้
เดี๋ยวทำคอนเทนต์จิ้นไม่ได้ เราต้องมีแอบเรามีแอบได้แต่ทุกคนต้องมี
พูดพูดอะไรเกรงใจยายกับย่า
ค่ะฝากละครให้น้องฝาก
พี่เบสพี่เบสฝากเลย
พี่แจมเข้ามา
ฝากน้องๆด้วย
ว่าเป็นละครครอบครัวเพราะว่าพี่ปอนปูมาสามนาทีแรกครอบครัวเลย
ใช่ครับเป็นละคร
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ
เป็นละครครอบครัวครับที่มีครบรสจริง ๆ ก็นั่นแหละก็ไปรอดูเอาว่าแบบรสอะไรบ้างนะครับแต่สนุกจริงๆ สนุกจริงๆครับ แล้วก็อบอุ่นมากในการถ่ายละครครั้งนี้ของผมนะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกัน
ใช่ค่ะ ฝากด้วยนะคะ ตามหารักที่เธอลืมเป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับ Big C ด้วย ซึ่งบอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่ของช่องวันที่มาทำอะไรแบบนี้ แล้วก็มีน้องๆที่ประกวดเข้ามาร่วมด้วย อย่างที่บอกว่าถ้าน้องไม่เปรี้ยวแบบพี่น้องเป็นเพื่อนพี่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเปรี้ยวขนาดไหนแซ่บขนาดไหน ทุกคนจะมีคู่ของแต่ละคู่ ไม่ได้แค่มีแค่พี่แจมกับเบสนะคะ จะมีหลายคู่มากๆ อยากให้ไปช่วยกันลุ้นว่าความรักของแต่ละคนเป็นยังไงตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ มายันรุ่นของพระเอกนางเอกแล้วก็รุ่นของน้องๆด้วย คือจะเป็นหลาย ๆ เจนให้ก็ให้ไปดูกันด้วยค่ะ
ครับผมก็ on air วันแรกนะครับวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับผมวันอังคารที่ สิบเอ็ด นี้นะครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ก็ on air ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสนะครับผมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ นี่จบแล้วสวยงาม
ในที่สุดก็จบการสัมภาษณ์
สักทีนะ
ยืนยันว่าเป็นละครครอบครัวที่ไม่เคยมีที่ไหน แต่ที่เล่ามา
ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ค่ะ insert กับพี่ก้อนเข้ามา insert
ไม่มีคู่
พี่ดำ
ครอบครัวใหญ่มากครอบครัวเรานะ
ครอบครัวแม่งพูดทั้งครอบครัวพ่อแม่ยายย่าคนนั้นคนนี้นี่คือหนึ่งซีนนะ เออ
พี่ป้อน ถูกใจไหมคะผู้บริหาร
ครับผม
ไม่แต่เร็ว
ขอโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ
ตามหาพ่อทุกเรื่อง ตามหาแม่ค่ะตามหาพ่อบ้านจน
ได้ยินนะ
ไม่ใช่เรื่องจริงให้พูดมาเบส
โอเคไหมคะ
โอเคไหมครับ
โอเคครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ